หญิงลีเคลื่อนไหวแล้วหลังจากโดนโยงข่าวลือนักร้องลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบจากประเด็นข่าวร้อนในวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยเมื่อมีหลายคนเพจต่างก็ออกว่าให้คำใบ้ว่านักร้องสาวลูกทุ่งมีโลกสองใบสำหรับไปจากสุดท้ายของชนจับได้ว่าจนเป็นเหตุให้เกิดปืนกัน โดยมีข้อมูลจากเพจดังเจน้อย108ก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าในวงการลูกทุ่งที่ไม่เคยให้ได้พักกันเลยนะคะ อย่าคิดว่าผู้ชายจะเจ้าชู้ได้อย่างเดียว เพราะผู้หญิงก็ลั่นกล้าได้ทำได้ไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็ได้กลิ่นตู่ๆก็นักร้องลูกทุ่งสาวที่คนท่านหนึ่งที่ได้มีโลกสองใบและขยับลากวันเก่งไม่ไหว แต่สั่นไปสั่นมา แต่มีปัญหารถไฟปะทะกันเฉยเลยแม่เอ๋ย สุดท้ายก็เรื่องอิตุในนั่งนั่นเอง ก็เกือบถึงกับขั้นลงจับไม่ลงมืออีกด้วย แต่ก็เมียกูก็โอ้ย ตำรวจทรงทำงานหนักจราจาวันเรนเดอร์ลุกเลยล่ะค่ะแฮชแท็กพิมพ์เมียทนายเจน และเวลาต่อมาก็ทางด้านอีกเพจอีกกิ๊กกี้อีกนี้ข่าวเฉลยว่านักร้องสาวลูกทุ่งก็มีโลกสองใบ คือใครกันเนาะที่ทงทางด้านเพจอีกกี้นั้นขยี้ข่าวนั้นก็ได้โพสต์เอาไว้ว่าสรุปคำใบ้อักษรย่อแบบตรงๆตัว ก็ยังมีคนไม่รู้หรือหน้าที่ก่อนหน้านี้ก็เฉลยแล้วอีเจ๊มอยเรื่องนั้นก็จะเป็นยังไง นั่นก็คือไม่เกี่ยวกันกับนะคะ แต่ก็คือสตอเลยนะคะ แต่ก็ 100% ที่ผ่านมาแค่หอมที่เลือกที่จะผิดนะคะ ว่านะคะรู้ว่าปลอใครก็ไม่ประโยงน้องนะจ๊ะ และก็ปักไว้ว่าฆ่าเขาแต่สำนึกให้ทันทีนะคะ พวกเขาและเขาจะตัดสินใจใครแค่ตาเห็นก็จงแบบผู้รู้แต่ก็ตื่นผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ไม่รู้จริงให้คอยพูดค่อยๆและผู้หญิงยีสุรพลเจน้อย108ก็ได้อีกกี้ข่าวซึ่งกับบรรดาชาวเน็ตก็พากันโยงไปที่นักร้องสาวลูกทุ่งสาวหลายคนก็หนึ่งในนั้นก็คือรายชื่อหญิงลีจุรพล โดยล่าสุดทางด้านหญิงลีนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวไว้ว่าให้ความเจ็บปวดจากการถอนฟันในวันนี้ขอให้ชีวิตไว้พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ และเหมือนเอาพยามรีที่ออกมาจากตัวเองให้ความชั่วร้ายอย่างไร้มาใกล้ และขอบคุณที่พบแต่แค่คนบริสุทธิ์ใจในชีวิตอีกยาวไกล อย่าท้อกับโชคชะตา นี้จันทบุรีลอยกระทง และแฮชแท็กคอนเสิร์ตแฮชแท็กเต็มคุณภาพหญิงลีเหมือนเดิมค่ะถอนฟันในถูกเจ็บปวดขนาด